5 กฎเหล็กของคนสำเร็จ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินอย่างเต่า Podcast ผมหวังว่าทุกท่านคงสบายดีกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมาก และเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่าน นั่นคือ 5 กฎเหล็กของคนสำเร็จ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาหลัก ผมอยากให้ทุกท่านลองถามตัวเองก่อนว่า อะไรคือความสำเร็จในความหมายของคุณ บางคนอาจตอบว่าเงินทอง บางคนอาจตอบว่าชื่อเสียง หรือบางคนอาจตอบว่าความสุขและความสมหวัง ไม่ว่าความสำเร็จในความหมายของคุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ คือหลักการพื้นฐานที่คนสำเร็จส่วนใหญ่ในโลกนี้ปฏิบัติกัน เป็นกฎเหล็กที่ถ้าเราสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่อง เราก็จะเดินไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จได้อย่างแน่นอน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ 5 กฎเหล็กนี้กัน พร้อมกับตัวอย่างและวิธีการนำไปปฏิบัติในชีวิตจริง เพื่อให้ทุกท่านสามารถเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้
กฎเหล็กข้อที่ 1 มีเป้าหมายที่ชัดเจนและจำเพาะเจาะจง Have clear and specific goals กฎเหล็กข้อแรกของคนสำเร็จ คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนและจำเพาะเจาะจง หลายคนอาจคิดว่าตัวเองมีเป้าหมายแล้ว แต่เวลาถามว่าเป้าหมายคืออะไร กลับตอบได้แค่ว่า อยากจะรวย หรืออยากจะมีชื่อเสียง นี่ไม่ใช่เป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจนต้องมีรายละเอียด มีตัวเลข มีเวลาที่กำหนด เช่น ผมอยากมีเงินออม 1 ล้านบาทภายใน 3 ปี หรือผมอยากเป็นผู้จัดการฝ่ายขายภายใน 2 ปี เหตุผลที่เป้าหมายต้องชัดเจน เพราะสมองของเราทำงานเหมือนระบบ GPS ถ้าเราไม่บอกจุดหมายปลายทางที่แน่นอน มันก็จะไม่รู้ว่าจะพาเราไปทางไหน แต่ถ้าเราใส่พิกัดที่ชัดเจน สมองจะหาเส้นทางที่เหมาะสมให้เราโดยอัตโนมัติ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่า อยากผอม ให้เปลี่ยนเป็น อยากลดน้ำหนัก 5 กิโลกรัมภายใน 4 เดือน โดยการออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ และควบคุมอาหาร คนสำเร็จจะเขียนเป้าหมายลงในกระดาษ และอ่านทบทวนทุกวัน เพราะการเขียนทำให้เป้าหมายเป็นรูปธรรมมากขึ้น และการอ่านทบทวนจะทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ต้องการบรรลุ กฎเหล็กข้อที่ 2 ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ Effective Time Management เวลาเป็นสิ่งเดียวที่ทุกคนมีเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน คนสำเร็จหรือคนล้มเหลว ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน ความแตกต่างอยู่ที่ว่าเราใช้เวลานั้นอย่างไร คนสำเร็จจะแบ่งงานออกเป็น 4 ประเภทตามหลัก Eisenhower Matrix 1. สำคัญและเร่งด่วน ทำทันที 2. สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน วางแผนทำ ส่วนนี้คือกุญแจสำคัญ 3. ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน มอบหมายให้คนอื่น 4. ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน ตัดออก คนที่ไม่สำเร็จมักจะใช้เวลาอยู่ในประเภทที่ 1 และ 4 คือทำงานเร่งด่วนตลอดเวลา หรือทำสิ่งที่ไม่สำคัญ ในขณะที่คนสำเร็จจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในประเภทที่ 2 คือทำสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เช่น การเรียนรู้ การวางแผน การออกกำลังกาย การสร้างความสำคัญ อีกหนึ่งเทคนิคที่คนสำเร็จใช้คือ time blocking คือการแบ่งเวลาในแต่ละวันเป็นช่วงๆ และกำหนดว่าแต่ละช่วงจะทำอะไร เช่น 6 โมงเช้า7โมง ออกกำลังกาย 7 โมงถึง 8 โมง อาบน้ำแต่งตัว 8 โมงถึง 9 โมง ทานอาหารเช้าและอ่านข่าว ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องปรับให้ตรงกับกิจวัตรของเรา ปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเราเองด้วยนะครับ การจัดการเวลาที่ดียังรวมถึงการรู้จักพักผ่อน คนสำเร็จเข้าใจว่าการพักผ่อนไม่ใช่การเสียเวลา แต่การลงทุนเก็บพลังงานเพื่อทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
กฎเหล็กข้อที่ 3 เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและไม่หยุดนิ่ง continuous learning โลกในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เราเรียนรู้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว อาจไม่เพียงพอสำหรับงานในปัจจุบัน คนสำเร็จจึงไม่เคยหยุดเรียนรู้ พวกเขาเชื่อว่าวันที่เราหยุดเรียนรู้ คือวันที่เราเริ่มล้าหลัง การเรียนรู้ของคนสำเร็จมีหลายๆ รูปแบบ อ่านหนังสือ คนสำเร็จอ่านหนังสือเฉลี่ย1เล่มต่อสัปดาห์ ฟัง Podcast ใช้เวลาเดินทางในการเรียนรู้ เข้าร่วมสัมมนา ได้ความรู้และเครือข่าย หาที่ปรึกษา เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น ลองผิดลองถูก การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้อย่างมีจุดมุ่งหมาย ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อเรียนรู้ แต่เรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในการบรรลุเป้าหมาย เช่น ถ้าเป้าหมายคือเป็นผู้ประกอบการ ก็ควรเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจ การเงิน การตลาด การจัดการคน คนสำเร็จยังมีนิสัยจดบันทึกสิ่งที่เรียนรู้ เพราะการจดบันทึกช่วยให้จำได้นานขึ้น และสามารถนำกลับมาทบทวนได้เมื่อต้องการ พวกเขาจะแยกแยะระหว่างข้อมูล information กับความรู้ knowledge และภูมิปัญญา wisdom ข้อมูลคือสิ่งที่เราอ่านหรือได้ยิน ความรู้คือข้อมูลที่เราเข้าใจและจำได้ ส่วนภูมิปัญญาคือความรู้ที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริง คนสำเร็จจะพยายามเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นภูมิปัญญา โดยการนำไปปฏิบัติ กฎเหล็กข้อที่ 4 สร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี Build and maintain good relationships ไม่มีใครสำเร็จได้โดยลำพัง ความสำเร็จส่วนใหญ่เกิดจากการทำงานร่วมกับคนอื่น การมีเครือข่ายที่ดี การได้รับความช่วยเหลือ และการช่วยเหลือผู้อื่น คนสำเร็จจึงให้ความสำคัญกับการสร้างและรักษาความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เริ่มต้นจากเป็นคนที่น่าอยู่ด้วย มีคุณลักษณะดังนี้ ซื่อสัตย์ พูดความจริง ทำตามที่พูด เชื่อถือได้ คนอื่นมั่นใจว่าเราจะทำตามสัญญา ให้ก่อนรับ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่คาดหวังผลตอบแทน รับฟังอย่างตั้งใจ ให้ความสนใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายพูด แสดงความขอบคุณ รู้จักขอบคุณและชื่นชมผู้อื่น คนสำเร็จจะใช้เวลาในรักษาความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ติดต่อกันเฉพาะเวลาต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาจะโทรหาเพื่อนเก่าทักทายเป็นระยะ ส่งข้อความแสดงความยินดีในโอกาสสำคัญ เชิญทานอาหารหรือดื่มกาแฟเพื่อสังสรรค์ แนะนำคนที่เป็นประโยชน์ต่อกันให้รู้จัก แบ่งปันข้อมูลหรือโอกาสดีๆ ให้กัน การสร้างเครือข่ายไม่ได้หมายความว่าต้องรู้จักคนเป็นพัน แต่หมายถึงการมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับคนที่เหมาะสมในแต่ละด้านของชีวิต เช่น เครือข่ายในการทำงาน เครือข่ายในการเรียนรู้ เครือข่ายสำหรับงานผ่อนคลาย สิ่งสำคัญคือต้องจริงใจ ไม่ควรสร้างความสัมพันธ์เพื่อประโยชน์เท่านั้น แต่ควรสร้างความสัมพันธ์เพราะเราสนใจในตัวบุคคลนั้นจริง ๆ เมื่อเราจริงใจ คนอื่นจะรู้สึกได้และจะตอบสนองด้วยความจริงใจเช่นกัน
กฎเหล็กข้อที่ 5 มีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ flexibility and adaptability กฎเหล็กข้อสุดท้าย แต่ไม่ใช่ข้อที่สำคัญน้อยที่สุด คือการมีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ คนสำเร็จเข้าใจว่า โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่วางแผนไว้อาจไม่เป็นไปตามที่คิด อุปสรรคและความท้าทายเป็นเรื่องปกติ ความยืดหยุ่นไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนแปลงเป้าหมายตลอดเวลา แต่หมายถึงการปรับวิธีการเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เหมือนนักเดินทางที่มีจุดหมายปลายทางชัดเจน แต่ถ้าเส้นทางที่วางแผนไว้มีอุปสรรค ก็จะหาเส้นทางใหม่ แทนที่จะยืนกรานเดินเส้นทางเดิม คุณลักษณะของคนที่มีความยืดหยุ่น 1. เปิดใจรับความคิดเห็นใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับวิธีเดิม 2. เรียนรู้จากความผิดพลาด มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน 3. กล้าลองสิ่งใหม่ ไม่กลัวที่จะออกจาก comfort zone 4. ปรับแผนเมื่อจำเป็น ไม่ยึดติดกับแผนเดิมจนเกินไป 5. มองหาโอกาสในวิกฤต เห็นปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ตัวอย่างของความยืดหยุ่น เช่น ผู้ประกอบการที่วางแผนเปิดร้านอาหารแบบดั้งเดิม แต่เมื่อเกิดโรคระบาด ต้องปรับเป็นระบบ Delivery และขายออนไลน์ หรือพนักงานที่ทำงานแบบเดิมมานาน แต่เมื่อเทคโนโลยีเข้ามา ก็ยอมเรียนรู้เครื่องมือใหม่ เพื่อให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ความยืดหยุ่นยังรวมถึงการมี mindset ที่เติบโต growth mindset แทนที่จะเป็น fixed mindset คนที่มี growth mindset จะเชื่อว่าความสามารถสามารถพัฒนาได้ ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และความพยายามคือเส้นทางสู่ความเชี่ยวชาญ
ในทางตรงกันข้าม คนที่มี Fixed Mindset จะเชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งที่กำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ความล้มเหลวพิสูจน์ว่าตัวเองไม่เก่ง และความพยายามแสดงว่าขาดความสามารถ เอาละเราได้ไปทำความรู้จักกับ 5 กฎเหล็กของคนสำเร็จกันแล้ว สิ่งที่ผมอยากเน้นย้ำคือ 5 กฎเหล็กนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่ต้องนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลรวมของการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว ผมขอให้ทุกท่านเริ่มจากการเลือกกฎเหล็กสักข้อหนึ่ง ที่คิดว่าตัวเองต้องปรับปรุงมากที่สุด แล้วมุ่งมั่นปฏิบัติเป็นเวลา 30 วัน เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ค่อยๆ เพิ่มกฎข้อต่อไป อย่าลืมว่าความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ให้มุ่งเน้นไปที่การเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด และใช้ 5 กฎเหล็กนี้เป็นเครื่องมือในการเดินทางสู่เป้าหมายของคุณเอง ผมหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่าน และจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ตัวเองใฝ่ฝัน ขอบคุณทุกท่านในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ